สวัสดีครับมาพบกับ AidinGamer อีกเช่นเคยครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ ลอง ชิมลางด้วย Desert นี่แหละ อะไรวะ
ตายแล้วหนึ่ง ตาย มีแต่ว่า
อืม
ตายเลย มันมาด้านไหนดินหมด
พ่อก็อยู่ข้างบนนี่นะ เออ อ้าวตัวหนึ่งมันเป็นอะไรวะ
ตัวหนึ่งมันโดดอยู่ตรงไอ้วอ
เอ้า
มาได้แถบช่วยอะไร
ไอ้ดินเข้าไปทำไมตรงนั้น
โอ้ ข้างในมันอยู่ในท่อ มันไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกพ่อ เอ้า มันหายไปไหน
มันตายนะสิ
เอ้ามันไปอยู่ที่เดิม
มันวาร์ปมา
มันหายไปอยู่ที่เดิม มันไม่วาร์ปกลับมา ตายเลย โอ้สนาม มันไปทางไหน ไปด้านข้างเรา อ๋อ มันเสื้อดินไม่ใช่ไปล้างแล้ว
อย่าหลงกล
มันมาหาดินแล้ว
โอ้ย อย่าเข้าไปโอ้ย
ดิฆ่ามันตายด้วยตัวนั้น <laughs>
คนจะขว้างระเบิดวิ่งเข้าไปทำไม
อันนี้ก็ไม่รู้ แต่มันตาย แล้วก็ แอบตรงนี้ก่อน ไม่เชื่อมดู ตัวหนึ่ง
ตัวนึงอยู่ข้างหลังอ่ะแหละ
ไม่มันอยู่ตรงไหนบอก
เออไม่มีเว้ย
นั่นน่ะมันอยู่ในนี้
ยิงถล่มไอ้บอ ไป เอาระเบิด เข้าไปแล้วก็ถล่ม ยิงถล่ม
ว่าตาย
เออ
<laughs> ไอ้ว่าพังคอยยิงมันเลยบอก ตายเลย
ยิงเดาๆไปก็โดนอีก
<laughs> ปืนเดาไง เอาปืนน้อยอ่ะ เอา
โอ้ MP40 นะ ยิง
ก็เอาเรือ
มันยิงไกลไม่ได้นะต้องเข้าใกล้ๆนะ ไปให้ถึง ไปให้ถึง เพราะว่ามันจะ
ไปให้ถึงและยิงให้สุด
มาแล้วสวยงาม สวยงามมาก
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายขอบคุณ ครั
That's right.
บ
ขอบคุณครับ
You think you can take me? You can't!
อ้าวเราได้แต้มเท่ากันนี่หว่า ใช่ไหม damage ไอดีนสูงกว่าเฉยๆ
กดหมวกต้องยิง